อันนี้คืออะไร
อ๋อ อะไรเหรอ
นี่
อ๋อสารเคมีเอาไว้ทำระเบิดได้
แล้วถ้ากูกินจะเป็นไง
มันกินไม่ได้
อ๋อมันกดใช้ไม่ได้เหรอ
ลองกดดูกูจำไม่ได้วะ
ใช้ได้ดิ
ลองไม่กดเอาเฮียกินได้ไอ้สัสอาร์ตไอ้เฮีย
เหี้ยจะเลย ไอ้เหี้ย คลิปนี้มีคำหยาบคายนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงนะครับแล้วก็ใส่หูฟังด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดซับให้หน่อยนะครับ มายืนเรียงกัน
ยืนเรียงกัน ยืนเรียงหำตรง
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับรายการ Ninety Write รายการที่ไม่มีคนดูวันนี้เรามาเล่นเกมอะไรกัน
unturned ครับ
วันนี้เราจะมาตามล่าไอ้หน้าหนอนที่ฆ่าผมนะครับ เมื่อ สักครู่นี้ผมก็ได้ตายห่าไปเว้ยมีคนฆ่ากูเว้ย
มึงออกไปตายเองอ่ะ
เราออกไปล่ามันกันดีกว่าว่ะเฮ้ยมันโอ้มันจะกลางคืนแล้วเลยตอนเนี้ย
ก็ต้องทำการสต็อกของ สต็อกของก่อนสต็อกของก่อน
ห้ามสร้างบ้านลอยฟ้านะน้องๆ อันนี้คืออะไร
อ๋อ อะไรเหรอ
นี่
อ๋อสารเคมีเอาไว้ทำระเบิดได้
แล้วถ้ากูกินจะเป็นไง
มันกินไม่ได้
อ๋อมันกดใช้ไม่ได้เหรอ
ลองกดดูกูจำไม่ได้วะ
ใช้ได้ดิ
ลองไม่กดเอาเฮียกินได้ไอ้สัสอาร์ตไอ้เฮีย
เหี้ยจะเลย ไอ้เหี้ย เฮ้ยเลือดกูลดไอ้ทุกคนมานี่มานี่มาอยู่ที่บ้านนี่มึงมาดูวาระสุดท้ายของกู
อ้าว <laughs> เลื่อนรถเหรออาร์ต
เลือดลดรัวๆตอนนี้
เอาจริงเหรอเฮ้ยน่าสงสารจังปืนมึงเป็นของกูแล้ว
ไอ้เหี้ยกูทำลายทิ้งแม่งเลย
<laughs> อย่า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 
คุณ
เย็ด ลาก่อนอาร์ต ทุกคนจะจดจำนาย
เฮ้ยอาเกียวมึงไม่เห็นการตายของกูอ่ะ
ไม่อยากเห็น
มึงมาช้าเกินไป
ไม่กูไม่อยากเห็น
มึงเห็น
<laughs> เออตาย ติด <laughs> ไอ้เหี้ยน่าสงสารไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูไปเกิดที่ไหนเนี่ยโอ้โหดูดิโคตรไกลเลย พวกมึงอยู่ตรงนี้กัน เอาละเดี๋ยว
โอ้อาร์ตมึงเกิดไอ้อาร์ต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 มึงเกิดใกล้ๆทหารอาร์ต
คาถามีของดีใช่ไหม
ใช่แล้ว
ลองดูดิลองดูลองดู
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะเป็นไอ้นี่เว้ยเดี๋ยวกูจะเป็นนักล่าอาณานิคมเอง
อีกแล้ว
เดี๋ยวกูกลับมาครั้งนี้กูจะกลับมาพร้อมกับโอ้โหคิริโตะไอ้เหี้ย แบบกลับมาทีเวล100แล้วก็เอาของไปตก ต่อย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 เฮ้ยกูต่อยคนกูต่อยคนเฮ้ยตายกูฆ่าคนตาย
เฮ้ยทีขอบคุณมากขอบคุณมากที เยส เยสสุดยอดสุดยอดสุดยอด
มันยืนนิ่งว่ะ มันไม่มีของเลยในตัวมันเข้ามาแล้วมันก็
อะไร
AFK
มันชื่ออะไรอ่ะมันชื่ออ๋อคนจีนด้วย
ชื่อภาษา คนจีน
กูจะออกไปข้างนอกตอนกลางคืนแล้วก็ไปหา
ก็ไปคาดหัวมึงไง
กูน่าจะตายไปตอนนั้นแล้วก็หายไป
อ๋อนี่เอาของกูไปของกูไปนี่นี่ ไม่มีขวานก็เท่ากับไม่มีบ้าน
ใช่แล้ว
ปะ
โอ้โหเจ้ากูได้ขวานมาสี่แล้วอะ
อืม
กับกางเกงนักดับเพลิง
อาร์ตปืนมึงอ่ะ
มึงอยากกลับบ้านมาเอาของมาวางก่อนไหม
ปืนมึงเป็นของกูแล้ว
กลับไม่ได้แล้วเว้ยกูต้องแสวงหาเว้ยตอนนี้
ไออาร์ตมันเป็นไอ้นี่ผู้แสวงบุญ
เฮ้ยฝนตกว่ะ กูเป็นผู้แสวง เหี้ยแล้วแสวงไป ไอ้เหี้ยตอนนี้ฝนตกว่ะ ตกในเกมนะ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเอาจริงป่ะทำไมกูไม่มาเล่นห้องนี้ตั้งนานตั้งแต่แรกแล้ววะไอ้เหี้ย
เอ้าเฮ้ย ไอ้เหี้ยซอมบี้วะ what the fuck
โอ้กูเห็นเป็นสีม่วงโอ้กูกลับด้านด้วยโอ้กูโยโอ้โอ้โอ้
โอ้เสียงฟ้าผ่าในเกม โอ้ shit
เลื่อยกูอยู่ที่มึงใช่ไหมโอเคเลื่อยกูอยู่ที่มึง
ไอ้เหี้ยนี่ก็หลอนอีกคนนึงไอ้สัส
อะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปยุ่งกับซอมบี้ที่คานเว้ย
อืมนายนาย
มันตีแรงมาก
ใช่
นายบอกมาทีซิว่านายเอาอะไรไปทิ้งอ่ะ
เอาขวาน 3-4 อันไปทิ้ง
โอ้โห
แต่แคมป์เอ้ยแต่ค่ายทหารมันก็ drop ขวานอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก ภารกิจวันนี้คือมึงต้องฆ่ามันให้ได้ด้วยไอ้คนที่ฆ่ากูอะ
ชื่ออะไรนะ
เออชื่ออะไรวะ
อ้าวเหี้ยอ้าวเหี้ยครับ มันออกไปแล้วอาร์ตมันออกไปแล้ว
เออมันออกไปแล้วงั้นเราเปลี่ยนแผนดีกว่าเราจะไปล่าฆ่าคนกันดีกว่า
เฮ้ยเราเป็นคนดีบ้างดิเราเป็นคนดีบ้าง
ใช่ เฮ้ยกูเก็บกดนานมากเฮ้ยเซิร์ฟนี้เราต้องฆ่าคนบ้างเราจะเล่นแบบ
เข้าใจ
ไม่ฆ่าคนไม่ได้โอ้โหฟ้าผ่า
คนดีตลอดไม่ได้ใช่ไหม เออต้องอย่างนี้เลยนะ
ต้องเป็นผู้ล่าบ้าง ผมจะไม่ยอมถูกกระทำอีกต่อไป โช
เฮ้ยนั่นน่ะข้างหน้าไออาร์ต Scorpion 7อ่ะดูใน map อ่ะตรงนั้นน่ะมีปืน
เออเอ้ย
เฮ้ย
Viper เยอะนะ
ไป
ไอ้บ้านลอยฟ้าบ้านลอยฟ้า
ฮะ อ้าวเฮียเขาบอก
ตรงนี้ตรงนี้
เอา
อยู่ห้าม
เฮ้ยเขาห้ามทำนะเฮ้ย
เขาบอกห้ามทำเหรอเฮีย
เป็นบ้านใหญ่ๆเลยเป็นบ้านเหล็กด้วย
โอ้โหบ้านเหล็กด้วยเหรอ
ซอมบี้ซอมบี้อุ๊ยอะไรว้าว เฮ้ยกูเจอของดีว่ะ
อะไรวะ
ไอกระเป๋าที่เป็นรูปตัวเฮดอะเมดคิดอะ
อ๋อเก็บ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 เมคิดใหญ่เมคิดใหญ่
ของดีของดีจัดเลย
ยาใหญ่ยาใหญ่
ได้มา2อันเนี่ยซอมบี้มัน drop
เพื่อนการที่ซอมบี้มันขยับเนี่ยมันไม่ปกติใช่ไหม
ว่า ไม่ปกติเพราะว่าเป็นไปได้ว่ามีคนอยู่
เฮ้ยกูมาถึงแล้วว่ะ Scorpion 7
อ่า
ไอเดี๋ยวนะไอ Scorpion 7นี่มันใช่ที่มีนี่ไหมสารเคมีป่ะ
Scorpion 7 ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีไม่มีสารเคมี
หรอ
ใช่ไม่มีไม่มี
แล้วทำไมกูเห็นเหมือนซอมบี้มันใส่ชุดสีเหลืองวะ
ถ้าซอมบี้มันใส่ชุด biohazard แต่ว่ามันไม่มีสารเคมี เออจะบอกว่าไอชุด biohazard อ่ะมึงสามารถใส่แล้วเข้าเขตนั้นได้นะ
โช เอาหรอ
ใช่ใส่ชุดนั้นเข้าเขตได้เข้าเขตติดเชื้อได้
ใส่ทั้งเซ็ตเลยเหรอ
ใช่มึงใส่ชุดนั้นเข้าเขตติดเชื้อได้
คือต้องกูใส่ทั้งเซ็ตไหมหรือว่ามันต้อง drop
ต้องใส่ทั้งเซตเลยให้ครบ
โอ้ว้าวได้เลย
มันจะมีหมวกมีเสื้อก็มีกางเกงอ่ะ
ดื่มก่อน อืบสดชื่น ไอ้เหี้ย กูดื่มของพิษ <laughs> กูไปดื่มสารเคมี <laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยคือมันขวดมันต้องขวดสีฟ้าเว้ยกูดื่มขวดสีเขียว
โอ้ยเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรละตอนนี้กูดื่มขวดสีฟ้าแก้อาการได้ละไอ้เหี้ยชุดโกโกวาว่ะ ไอ้ชุดสีเหลืองอะ มึงไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ก็กลัวเฉย
ชุดโกโกวา
เช้าสักทีว่าไอ้เหี้ย
ซอมบี้ขึ้นหลังกู โอเค กูได้รถมาคันหนึ่งด้วย
ได้ 4บาทจากการฆ่าซอมบี้นะฮะ
เจอนะ
กูได้รถมาคันหนึ่งด้วย
เจอรถคันหนึ่งขับได้ไหม
ขับได้
ขับถ้ามีน้ำมันก็พยายามขับมาถ้าไม่มีก็ล็อกเอาไว้ก่อน
กินวิตามินเพิ่มพลัง
เอ้ยรถถัง
จริงเหรอมันขับมาหรือว่าอะไร
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว ลองเอาขึ้นก่อนอ๋อล็อกไม่มีอะไร
เดี๋ยว อยู่ไหน
เดี๋ยวกูใส่เสื้อเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะไอทีรถถังอยู่แถวนั้นเองเหรอ
ใช่แถวนั้นแถวชมพูเนี่ย
ใกล้บ้านเรามากเลยนะ
เออเออใช่
เดี๋ยวแล้ว
กูมีแค่เสื้อกับกางเกงไบโอฮาศาสตร์เว้ยเข้าได้ปะวะ
ต้องมีหน้ากากด้วย
ต้องมีหน้ากากด้วยมันต้อง drop หน้ากาก
น่าจะมีหน้ากากด้วย
ตอนนี้คืออยากได้นี้มากเว้ยได้ไฟฉายครับยังไงอยู่ มีให้ครับไหมไม่มี
น่าจะหายากว่ะ
ไม่รถก็ไม่มีไฟฉาย
วันไฟฉายมากเลยเนี่ยเพราะตอนนี้มองควยแล้วไม่เห็นเลย
สัตว์
เฮ้ย มึงสามารถเก็บไอยาสารเคมีอะครบ12อันเพื่อเอาไปทำดัมออฟอะไรวะเนี่ย ขอแปลภาษาแป๊บ
ไอ้คนจีนมันตายเพราะซอมบี้กินสมองหลายรอบ
ไปเอาไปทำถังเคมีได้นะครับ
มันทำระเบิดได้ด้วย แต่ว่ามันต้องมีระเบิดไอ้ระเบิดดิบอะไอ้ raw explosive อะสีแดงๆอะ
ไดนาไมต์
เออไดนาไมต์พวกนั้นอะ
เฮ้ยมึงอย่าลืมนะเว้ยว่า ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ
ป่วนคนใช่ไหม
ฆ่าคนเราจะไม่ปวดเราจะฆ่า
เฮ้ยใครขับรถมา ใคร
เออประเด็นกูอีกที
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โหเริ่มเช้าแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว it's my turn
เออโอเค ไปเข้าบ้านเข้า บ้านล็อกรถยังเนี่ยล็อกวิธีล็อกคือมึงส่องที่รถใช่ไหมมันจะวงเล็บคำว่าล็อกน่าคือล็อกแล้ว
โอเค
มันถึง turn ของกูแล้วไอ้พวกเหี้ย
คือกูอยากรู้วิธีการล็อกกับเพื่อน
กดตัวโอไงตัวโอ
โอเค
นั่นแหละกูกดแล้วมันไม่ได้เพื่อน
กินก่อน
อ้าวเหรอทำไมวะ
วิตามินกินวิตามิน
ไม่รู้โอกูเป็นการก้มอ่ะสกูอ่ะ
โอนะ
เออโอ เหมือนโอโอแล้วก็อม
ไม่ มึงต้องกดล็อกในรถ
โอเคแล้ว
ใช่นั่นแหละนั่นนี่คือล็อกอยู่นั่นแหละโอเค
ได้แล้วแล้วเป็นไงกูได้รถแทรกเตอร์เนี่ยภูมิใจในตัวกูไหม
ยอดเลยว่ะเนี่ยนั่งได้กี่คนเดียววะเนี่ยไม่ใช่เหรอ นั่งได้คนเดียวอ่ะ
มึงอย่าเปิดประตูทิ้งไว้สิเหี้ยกูเสียว เห็นความหลังเลยเหี้ย
เออจริงความหลังเลยสัตว์เซิร์ฟเก่า PEI เฮีย
และความหลังตอนที่เรานั่งรถกันจะไปกับหอมึงแล้วที่จะบวกกับรถ10 ล้อ
ฮะ เฮียอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ไอ้เรื่องจริงเรื่องจริงไอ้เหี้ย
เฮียอะไรวะ
อ่ะสนใจเล่าไหม
จริงเหรอ
เออ
<laughs>
เราดีเราดีทำไมวะทำไมวะ
มึงเล่ากูจำไม่ค่อยได้หรอก
ก็คือตอนนั้นอ่ะกูไปฟิวเจอร์กับไออิทธิเว้ย
อืม
แล้วทีนี้ก็ขับไปใช่ไหมแล้วคือทางไปมอกรุงเทพแม่ง
อืม
ไอตรงเส้นถนนเลนนอกแม่ง
อืม
เล็กมากเว้ย
อ่าฮะ
แล้วทีนี้มันก็มีรถ10 ล้อออกมาจากซอยเว้ย
อ่า
แล้วกูก็เกือบตาย
สิบล้อออกมาจากซอยคือแบบส่วนกันจะแบบจะประสานงานกันเนี่ยเหรอ
ไม่มันจะออกมาจากซอยกูขับมาทางตรงไง
อ๋อ
เออแล้วแม่งออกมาแม่งก็ไม่เบรกด้วย <laughs> เชี่ยแล้วกูก็ เบรกติดพื้นเลยสัตว์
โอ้ไม่งั้นไม่มี
ไม่งั้นก็คงจะตายห่า
ที่กับ อาร์ตมาเล่นกันในวันนี้
ไม่มีกูอีกแล้ว no more ไอ้กูมี
เนี่ยกูก็จะตายแล้ว
ไอ้เข็มฉีดยาสีเขียวนี่มันทำอะไรได้อะ
มาเป็นวัคซีนอาร์ตทำให้มึงลดมึงจะเพิ่มขีดไอให้มึงไม่ติดเชื้อ
อ๋อฉีดแม่งเลยแล้วกันนะไอ้เต็มที่กลับมาเต็มแล้ว
มันจะมีมอร์ฟีนอะดรีนาลีนแล้วก็วัคซีนอ่ะวัคซีนดีสุดแล้ว
กูต้อง save ตัวเองไว้ก่อน เหี้ยแม่ง
แล้วกูจะไปตัดไม้
ซอมบี้อย่างเยอะเลยสัตว์
กูไปตัดไม้ก่อน
มึงเอาไฟฉายกูไปไหม
เออเนี่ยกำลังจะพูดเลยเนี่ย <laughs> มาแล้วมืดชิบหายไอ้สัส
เออ
เออไอ้ของอย่างเยอะเลย
มึงถือปืนแล้วมึงเฝ้าตรงหน้าต่างนั่นเอาไว้นะ
อ๋ออันนี้ไงมีฟิลเตอร์ได้มันจะเอาไปใช้กับหน้ากากได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคกูต้อง
เอ้ยมันจะเป็นเหมือนแผงกรองอากาศอะประมาณนั้นอะ
หาอันนี้ให้ได้ก่อนหาหน้ากากให้ได้ก่อน
ใช่หน้ากากมันจะอาจจะหายากหน่อยไอ้เหี้ยโคตรเอง
อิเซไกโอเรไงชิมัส
กูมีผ้า
มึงก็ห้ามตาย
ออกกลับมา3ชิ้นเนี่ยกู
อุ้ยนาซาต้องการตัวกูอย่างหนัก
ทำไมวะ
นาซาต้องการตัวกูเพราะสถานที่แห่งนี้นั้นบอกเลยว่าโอ้โหของดีสัสๆอ่ะ
ทำไมเราต้องการตัว มันเป็นใครว่าไอทีนาซาต้องการตัวเลยเหรอ
ใช่กูเป็นคนใหญ่คนโตเว้ย
ควยใหญ่ควายตอ
พวกมึงต้องไหว้กูเว้ยเฮ้ยมี Heartbreaker แล้ว
อะไรที่เป็นที่เขาชื่อเอกป่ะ
ใช่ใช่นั่น Heartrocker ทุย
พามพามเฮีย ไอ้เฮียไม่เล่นก็ไม่หายไม่เล่นก็ไม่หายแล้วเล่นไปก็ไม่หายอยู่ดีไอ้สัตว์คนละประโยชน์เลย
เออ ไม่มีเหี้ย
กูรู้สึกถึงความเขาเรียกอะไรนะ ความหนักของปืนเนี่ยนึกออกไหม
หนักหมายถึงหนักใจ
ใช่หนักใจ
ทำไมวะมึงถือปืนแล้วมึงจะตายอ่ะ
ภาระอันหน้าที่อ่ะภาระอันใหญ่หลวง
เฮ้ยกู ปีน
Call of Duty เรียกในหน้าที่
ขึ้นไปทำไมวะ อุ้ยโอ้เชี่ยเกือบตก
กูมีก้อนเนื้องอกอยู่ที่ไข่
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอาโต๊ะอะไรดีเอาโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
โห เหี้ยละ
เคิร์คิล่านี่ไอ้ที่
ผมอยากได้โต๊ะสไตล์วิกตอเรีย
Victoria's Secret อ่ะ
เออ
<laughs>
น้ำหอมแม่ไอ้เหี้ย
ออกคนเราก็เอาน้ำหอมแล้วดูชุดชั้นใน
ไอ้สัตว์น้าซาบีน่า
ไอ้สัตว์มันก็รู้อีกกูไม่รู้
นี่เอาโต๊ะวางตรงไหนดีอ่ะตรงนี้ไหม
ชุดโกโกวา
ตอนนั้นก็ดีนะ
เฮ้ยมี GPS ด้วยว่ะเฮ้ย
ซามีน่าไม่ซามีน่าไม่ใช่
เยส อะไรอะไร
ชุด
อะไร
อะไร
ชั้นในชุดชั้นในเหรอ
อะไรจะเล่นอะไรเล่นอะไร
อะไร อะไรอะไรอะไรสัตว์อะไร
ไม่ มันไม่ใช่ชุดชั้นในเหรอวะ
ก็ซาบีน่าคือชุดชั้นใน
อ๋อขอโทษขอโทษ
ก็กูบอกชุดชั้นในอยู่มึงหลอนเลยเนี่ย
<laughs> เก็บไว้
ตอนนี้มันก็เหลือแค่1%ดังนั้นก็
อะไรเหรอ
เจ๊
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้สัส
นี่ทิ้งไป นี่เก็บไว้
กูก็ว่าอยู่1%อะไรของมึงวะ
ตอนนี้มันก็1%ดังนั้นก็เจ๊
ไอ้ของเยอะมากของเต็มหมดเลยอะ
อืม มึงอย่าลืมนะเออจะบอกว่าอย่าลืมว่าต้องกด home นะอย่ากด respawn
อืม
แต่เราต้องไอ้นี่ก่อนเราต้องเซตไอ้อะไรวะ
ที่นอน
ที่นอน
ใช่ ตอนนี้มึงยัง
ไอ้เหี้ยพ่อมึง
อะไร
ยิงปืนนัดเดียวแม่งวิ่งกันมาทั้ง หมู่บ้านเลย
ตัวอย่างนั้นดีวะเพื่อน
สมควร สมควรไอ้เหี้ย
โอ้โหมันของมันเต็มไปหมดเลยเฮียไอ้
ชอบกินเรียกตีน
ปับปับ
เออเอาจริงว่าพอของเยอะกูก็ไม่กล้าทิ้งบ้านหรอกไอ้ที
ใช่ไหม
มาไอ้สัตว์มา ป้องป้อง
กูอยากแบบ
ป้อง
ไอ้ข้างล่างเนี่ยเราเจาะรูได้ไหมไม่ได้
นะ
ข้างล่างเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ข้างล่าง ไม่ได้เหรอ
ไปแล้ววิ่งละ
เพราะว่าเราอะวางฐานใหญ่เฉยฐานมันเลยขยาย
โอเค
เปลี่ยนปืน
แม่รถแทรกเตอร์แล้วภูมิใจวะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายว่ะ กูหิวน้ำแป๊บนึงนะ
เฮ้ยซอมบี้วิ่งหนีกูได้เหรอ
ไม่มันไม่ได้วิ่งหนีมันแค่ออกนอกเขตเฉย
กูยืนจ่อประชิดมันเลยนะเว้ยมันวิ่งหนีกูอะ
ๆนี่ นี่กูรักมึงนะ
ตกใจหมดไอ้สัตว์
อืม อืม
ลาก่อน
อืม
อ่า
ไหนดูซิมึงมีของอะไรบ้างฉันจะให้ไอ้พวกกับนายนะไม่ใช่พวกมันเรียกว่าอะไรนะ pickaxe
แกโอ้ขอบคุณมาก
เออ
เฮ้ยเหี้ย
เออ
ทีเนี้ยนาย
ขอ saber-tooth หน่อยดิ saber-tooth
ไปเจอ explosive ไอ้สัตว์
เนี่ย
โอเค thank you ไม่ใช่ saber-tooth ไอ้พูดผิดเออเฮอร์ล็อกฮาล็อกเกอร์
Explosive
เก็บมา เก็บมาเฮียกระเป๋ามึงเต็มแล้วมั้งเนี่ย
What the fuck ไอ้เหี้ยเต็มหมดแล้ว
ไม่ที่เดี๋ยวกูจะบอกว่ามึงเฝ้าบ้านนะเดี๋ยวกูออกไปหาของ
มาหากูดิมาหากูด่วนเลย กูเจอระเบิด
ได้ได้
TNT เฮ้ยโอ้โหของ
อาร์ตมึงกลับมาก่อนอาร์ตมึงกลับมาก่อนมึงแบบกลับมาทีละละลอกอ่ะ
แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แป๊บนึง หน้าที่กูมันยิ่งใหญ่มากเฮ้ยเจอระเบิดอีกแล้วไอ้เหี้ย explosive สองลูกเลย
กูว่าตายแน่เลยกูว่าตายแน่
ไม่ตายไม่ตาย มันมีหมูที่เลี้ยงไว้ด้วยเว้ย
ใช่
คือกูขอ
แล้วไงกูฆ่าหมูแล้วจะเป็นไงต่อ
มากครับ
มึงก็จะเป็นคนบาป
กูฆ่าหมู